โอ้นี่ไงใครอะ KATANA MAN เอาดิคิดว่าคาตานะยาวๆแกจะสู้กับหัวหอมฉันได้เหรอมาดิมาดิหัวหอมฉันก็ยาวเหมือนกันเฟ้ยมาหัวหอมลูกแม่ต้นหอมลูกแม่สู้เขามาโอ๊ยไม่ตีไม่โดนเลยทุกคนหัวต้นหอมเรามันสั้นเกินไปเอือตายไม่อยากเล่นแล้วเกมอยากออกเกมแล้ว ว้ายเย้ย เย้ยเย้ยเย้ยเอือแล้วก็เอ้ยอุ้ยทำไมมันตีด้วยล่ะโอ้เพราะมันมีเฮลิคอปเตอร์ไม้ไผ่นี่เองทุกคนมันเหลือครึ่งหัวใจ
ก่อนจะไปดูคลิปน้องๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หวานแล้วก็โมจิด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วงั้นก็ไปดูคลิปกันเลยดีกว่า ยาฮู
โอเคต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะขอต้อนรับสู่ช่อง 4ganze เนาะตอนนี้เราอยู่ในเกม minecraft เอาชีวิตรอด24ชั่วโมงนี่เนาะยูฮูก็คือวันนี้นะคะทุกคนเรามาเอาชีวิตรอดกันเช่นเคยทุกคนซึ่งวันนี้นะคะเราจะเจออะไรหรือเปล่าก็ต้องไปดูในคลิปกันเอาเองนะคะทุกคนไปค่ะงั้นเราจะมาเริ่มทำการตัดไม้กันเลยดีกว่าเพราะว่าเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรเยอะนะคะทุกคนเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยขึ้นกับดวงล้วนๆเลยค่ะว่าเราจะเจอเรื่องดีหรือว่าเรื่องร้ายหรือจะไม่เจออะไรเลยไม่เจออะไรเลยก็ดีนะคะทุกคนแบบว่ามันจะได้แบบปกติเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาสักทีนะฮะโอเคเราจะมาตัดไม้กันเลยดีกว่าเราจะตัดไปเยอะๆเลยนะคะเพื่อไปทำการสร้างบ้านกันโอเคมาชึบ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  ตึบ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 แล้วก็ทุกคนเห็นแกะที่อยู่ตรงนั้นไหมคะ เห็นแกะตัวนั้นหรือเปล่าแล้วก็แกะพวกนั้นหรือเปล่า นั่นแหละค่ะทุกคนหวานจะเอามันมาเป็นอาหารให้ได้เลยว้าโอ๊ย อะไรอะ เดี๋ยวเมื่อกี้หวานหรือว่าแกเหรอ แกใช่ไหมฮะแกใช่ไหมแกนั่นแหละที่อยู่ใกล้ฉันสุดแกนั่นแหละแกนั่นแหละที่มีพิรุธแกใช่ไหม ฉันต้องการจะกินโอ๊ยเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่ะไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยถ้าไม่ใช่แกะตัวนั้นจะเป็นใครเนี่ย มันไม่เดี๋ยววันนี้ก็นึกว่าแกะตัวนั้นซะอีกนี่หว่าเข้าใจมันผิดหรือนี่ หรือว่ามันจะมีพลังงานบางอย่างที่ไม่ใช่แกะตัวนั้นจะเป็นใครล่ะ ทุกคนหวานว่ามันมีกลิ่นตุตุหวานตดเหรอไม่ใช่หวานหมายถึงกลิ่นที่ว่าจะมีคนแกล้งอะไรเงี้ยก็เป็นอย่างนั้นแน่ๆเลยอ่ะไม่งั้นคงไม่มีอะไรแบบว่าแปลกๆแบบนี้หรอกมั้ง ไม่มีหรอกแหมคิดมากอุ้ยทุกคนตรงนั้นมีเรือด้วยแล้วก็มีบ้านแม่มดว่าจะไปตรงนั้นกันจึ๊บจึ๊บจึ๊บเอ้ยขออาหารก่อนแล้วกันชึบขอไปเอาอาหารนะฮะซึ่งทุกคนอาจจะถามว่าแกะตรงนั้นพี่หวานแมวแล้วคะไม่เอาค่ะทุกคนเพราะว่าหวานไม่อยากไปตรงนั้นตรงนั้นมันน่ากลัวเกินไปโอเคชึบ ชึบแล้วก็โอ๊ยเอ้ยอะไรอ่ะ อะไรอีกแล้วอ่ะทุกคน มันน่ากลัว รอบๆก็ไม่ได้มีอะไรนะ ไม่มีอะไรเลยอะแต่ว่าโดนตีแล้วตีเล่าอะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันทุกคนโอเคเราจะมาทำการคราฟชึบแล้วก็ตัวคราฟ จึ๊บแล้วก็วางหวานจะทำการคราฟเรือนะคะทุกคนเรือคราฟไงไม่จำไม่ได้ละ ทำไมหวานคือหวานคราฟทุก EP แล้วแต่หวานก็ลืมทุก EP เลยด้วยอย่างนี้อ๋อนี่ไงแหมทุกคนมันไม่ได้ลืมหรอกแกล้งหวานแกล้งแหมจริงๆไม่ได้ลืมหรอกมันเป็น character อุ้ย มันมีแม่มดตรงนั้นด้วยทุกคนเราจะอ้อมไปอีกทางนะเราจะขึ้นยังไงวะเนี่ยเอ้ยโอ๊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 ยอะไรอะโอ๊ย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  เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เมื่อกี้ก็ดีๆอยู่แท้ๆแล้วก็บุมบอมซัมเบ้เฉยเลย โอ้โหแล้วกล่องโอ้โหแล้วกล่อง craft ก็อยู่ตรงนั้นเราต้อง craft ใหม่สินะโอเคทุกคนไม่เป็นไรเอ้ยแล้วตรงนั้นคืออะไรอ่ะมันต้องเป็นตรงที่พวกแบบมีของแน่ๆเลยเพราะว่าอะไรที่มันมีรูปร่างแปลกๆอย่างนี้นะคะทุกคนมักจะมีของอยู่เสมอ ว่าจะว่ายไปดูแต่ว่าไม่มีที่ขุดสงสัยต้องไป craft ที่ขุดก่อนละ ขอตัดไม้เพิ่มแล้วกันนะคะทุกคนเพราะว่าเมื่อกี้เราเสียไม้กับตัว craft ไปแล้วก็จะ เฮ้ยเสียงอะไร เสียงอะไร เสียงเหมือนมีคนทุบ ใบไม้อะ แต่ว่าเสียงจากไหนวะ เสียงมันใกล้ๆมากเลยนะ หรือว่าไม่ใช่ ใช่หญ้า ทุกคนมันกลัวมันไม่อยากโดนแกล้งอ่ะทุกคนเข้าใจปะมันก็ไม่รู้ต้องทำใครอ่ะ เฮ้ยใครอ่ะเมื่อกี้เห็นแวบๆเขาอยู่บนต้นไม้แต่ว่า หวานมองชื่อเขาไม่ชัดอ่ะ เขาไปไหนแล้วอ่ะอยู่บนต้นไม้หรือเปล่าทุกคนหวานขอขึ้นไปดูสิ เขาต้องอยู่ตรงนี้แน่ๆเลยนี่ไงนี่ อะไรอ่ะใครอ่ะใคร เฮ้ยนายเป็นใครอ่ะ เฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหม นายเป็นใครอ่ะนี่นายเป็นพวกถ้ำมองเหรอหรือว่านายเป็น stalker ทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้อ่ะเขาไปไหนแล้วเขาไปหรือยังวะ ไหนเขาอยู่ไหนวะนี่ทุกคนมันหาเขาไม่เจอแล้วอ่ะต้นไม้มันใหญ่เกินไปอ่ะ ไหนสิ เขาไปแล้วแน่เลยเนี่ย ไปยังวะ มองไม่ออกไปแล้วแน่เลยอ่ะเขาไปไหนอ่ะ เอ้า หรือว่าเขาจะเป็นพวกถ้ำมอง <laughs> เฮ้ยโอ้นี่ไงใครอ่ะ KATANA MAN ฮะ KATANA MAN คือใครวะ ทำไมชื่อเหมือน Chainsaw Man เลยโอ้ยหรือจะเป็น KATANA MAN จากเรื่อง Chainsaw Man ตัวนั้นไอ้ที่มันเป็นดาบคาตานะอยู่ตรงหน้าตกใจแน่ๆเลยฉันดังกว่า Chainsaw Man อีก จริงเหรอคือทุกคนหวานจะบอกว่าหวานก็ไม่ได้รู้จัก KATANA MAN เลยทุกคน <laughs> หวานรู้แต่ Chainsaw Man แต่ว่า <coughs> หวานรู้จักมันเพราะว่ามันเรื่องอยู่ในเรื่อง Chainsaw Man นั่นแหละ เออหรอดังก็ได้เธอรู้จักฉันใช่ไหมใช่ใช่ก็รู้จักอยู่ อ่ะ ใช่รู้จักอ่ะนายดังไงฮะดังมากเลยดังก็ได้วะทุกคนดังใช่รู้จักค่ะ FC คุณมากเลยฮ่าฮ่า FC นะคะ ทุกคนเราต้อง ตกใจหมดเลย อะไรอ่ะ ทำไมรูปร่างมันแปลกๆอ่ะ ลองดู มันคืออะไรอ่ะ หัวใจเหรอ หัวใจฉันเอง ฮะ นี่ ไม่เอาแล้วขอบคุณ ไม่เอา เอามาทำไมหัวใจคุณนั่นน่ากลัว อะไร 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 แค่ฉันไม่รับหัวใจคุณ คุณจะฆ่าฉันเลยเหรอ แค่ฉันไม่รับหัวใจคุณเอง โอ้ย นี่บังคับขู่เข็ญกันนะเนี่ย บังคับขู่เข็ญกันให้รักนะเนี่ย โอ้ my god คาตานะยาวมากแม่ ยาวมากแม่ น่ากลัวมาก โอ้ทุกคน ทุกคนดูดิ แค่เราแบบว่าไม่รับหัวใจเขาแค่นี้เขาต้องทำร้ายร่างกายกันเลยเหรอ ทุกคน ทุกคนบอกว่านึกว่าเขาจะมาดีแล้วแท้ๆเขาอุตส่าห์มาฮ่าๆใส่เรา แต่จริงๆเขาแค่หวังจะฆ่าเรานี่เอง ไม่น่าเลยทุกคนบอกกำลังจะพูดว่าห้ามทำอะไรขัดใจเขาเด็ดขาด เพราะว่าเขาเป็นตัวร้ายไม่งั้นเขาจะฆ่าเราแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆทุกคน ซึ่ง ไปค่ะทุกคน วิ่ง วิ่งไปพี่ตูน อย่า เฮ้ย ยังตามมาอยู่เลย ทุกคนแล้วดูดิ ดาบคาตานะเขามันมีไฟด้วยอ่ะ คือในเรื่องมันไม่ได้มีนะ แต่ว่าทำไมใน Minecraft มันมีล่ะ โอ้ทุกคนว่าจะไม่ยืนรอคำตอบเด็ดขาดไปขอวิ่งค่ะ วิ่งเท่านั้นนะฮะ วิ่งเท่านั้น เอาดิ คิดว่าคาตานะยาวๆแกจะสู้กับหัวหอมฉันได้เหรอ มาดิ มาดิ หัวหอมฉันก็ยาวเหมือนกันเฟ้ย มาดิ นี่แน่ โอ๊ยโอ๊ยทุกคนไฟไหม้ ไฟไหม้ โอ๊ยโอ๊ย เราจะตายเพราะไฟนี่แหละ ไม่ได้นะ แกจะมาดูถูกหัวหอมฉันแบบนี้ไม่ได้เด็ดขาด หัวหอมฉันก็มีศักดิ์ศรีเหมือนกันนะ ทุกคนแบบไม่ยอม ไปลูก หัวหอมสู้เขาลูก มา มาดิ ฉันจะฆ่าติ่งมนุษย์เลือดทุก ฮะ ฉันจะฆ่าติ่งมนุษย์ เลื่อยทุกคน ติ่งมนุษย์เลื่อย อ๋อ คือมันหาว่าเราเป็นติ่งเชนซอแมนมันก็เลยจะฆ่าเรา เดี๋ยว ฉันไม่ใช่ติ่งนะ ฉันแค่รู้จักเขาเฉยๆ ก็เหมือนที่ฉันรู้จักนายไง แต่นายดังกว่านะ <laughs> แต่นายดังกว่าจริงๆนะ นายดังกว่า นายดังกว่า ดังกว่าจริงๆ มาดิทุกคน ไม่ยอมเว้ย มาหัวหอมลูกแม่ ต้นหอมลูกแม่ สู้เขา มา โอ๊ย โอ๊ย ไม่ตีไม่โดนเลยทุกคน หัว ต้นหอมเรามันสั้นเกินไป เอือตาย มาไปแล้วหวานผิดไหมที่หวานไม่ได้ชอบเขาเหมือนชอบเชนซอแมน ก็หวานชอบเชนซอแมนเพราะมันมีโปจิตะน่ารักอ่ะ โอ้ย แล้วทำไมเขาต้องบังคับให้เราชอบเขาด้วยอ่ะ หวานไม่ได้เป็นติ่งแบบว่า ไม่ได้เป็นติ่งอะไรอย่างงี้ซะหน่อย ทุกคน เอ้ย เสียงอะไรอ่ะ เปลือกกล้วย ใครมันโยนเปลือกกล้วยมานี่วะ ทุกคนแล้วรู้ตัวแล้ว รู้ตัวการแล้วว่าใครมันเป็นคนที่โยนเปลือกกล้วย โอ้ย จะโดนเราแล้ว ถ้าโดน โอ้ย ถ้าโดนเราตาย ทุกคน เราจะมาตายเพราะเปลือกกล้วยไม่ได้ทุกคน มันโคตรจะตาย โคตรแบบอนาถมากๆเลยทุกคน เพราะงั้นเราจะไม่ยอมตายเพราะว่าเปลือกกล้วยแน่นอนทุกคน เราก็วิ่งหนีกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน ไปเลยดีกว่า ไปละจ้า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 คือต้องทำยังไงนะถึงจะยอมเลิกตามล่าฉันเนี่ยต้องให้ฉันพูดยังไงต้องให้ฉันทำยังไงวะเนี่ยนะถึงจะยอมไล่เลิกไล่ล่าฉันเนี่ย บอกมาเหอะเพราะฉันวิ่งอย่างเดียวฉันก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยต้องเป็น FC ฉันโอเค FC ค่ะ FC คุณมากๆเลยค่ะฮ่าขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมคะฮ่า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 นี่มันบังคับครูเขียนกันชัดๆเลยค่ะ FC ค่ะ FC มาอาบน้ำไม่ใช่หน่อยเดี๋ยว FC กับคนใช้มันไม่เหมือนกันนะความหมายมันคนละอย่างกันเลยนะ โอเคทุกคนงั้นเราก็อาบก็ได้ว่าเพราะว่าเพื่อชีวิตของเราเอง อาบหรือตะนั่นไงทุกคนบอกแล้วอาบก็ได้ค่ะอาบค่ะ FC ค่ะ FC ค่ะ FC ค่ะ จับหัวกดน้ำเลยดีนะอ่ะค่ะอาบค่ะอาบถูหลังโอ้ถูหลังด้วยเหรอคะอ่ะถูค่ะถู ชึบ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 อ่ะชึบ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  สระผมด้วยงั้นก็ถอดหมวกออกมาสิคะแหมสระก็ได้เอาน้ำใส่แบบนี้แหละเอาไป คือแบบสระไม่ค่อยโดนเลยอะค่ะขอถังน้ำหน่อยได้ไหมคะมันไม่มีอ่ะไม่มีถังเลยอะค่ะคุณมีไหมคะ โอ้ขอบคุณมากค่ะโอ้อะไรบ้างวะครับเนี่ยโอ้งั้นเราเอาต้นหอมนี่ถูหลังเขาแล้วกันทุกคนเพราะว่ามันก็เหมือนที่ขัดหลังอยู่เหมือนกันนะไหน นี่ค่ะ ใส่หัวบึมบึมบึมโอเคใส่น้ำแล้วค่ะ มาสระผมถูหลังค่ะถูหลัง จับหัวกดน้ำเลยดีไหมนะ จับหัวกดน้ำเลยดีไหมนะ นี่ขัตนะก็ขัตนะเออ โอ้ไม่ได้บ่นค่ะเมื่อกี้ร้องเพลงค่ะร้องเพลงในลำคอร้องเพลงแบบฮือฮือฮืออะไรเงี้ยค่ะเป็นคนชอบร้องเพลงค่ะมีดนตรีในหัวใจคุณบอกฉันสระผมให้แต่คุณยังไม่ใส่เฮลิคอปเตอร์ไม้ไผ่เพื่ออะไรเอ่ย เพื่ออะไร เล่นไวโอลินดีกว่าโอ้แสบหูแสบหูโอ้ยโอ้แสบหูโอ้ยพอเหอะพอเหอะโอ้แสบหู โอ้ย แสบหูเลยมาอาบน้ำโอ้โหแล้วตัวเองก็เล่นไวโอลินได้แสบหูมากยังจะมาให้เราอาบน้ำอีกฉันจะเล่นไวโอลินโอ้ โปจิตาช่วยด้วย เจนจิช่วยด้วย อาบก็ได้ โปจิตาช่วยด้วยหนึ่งโอมีนะโอ้โอ้ เสียงไม่พึงประสงค์เลยโอ้โอ้ยโอ้ยทุกคนโอ้ โอ้ยโอ้ยทุกคนทุกคนโอ้ทุกคนไม่ไหวไม่ไหวไม่เป็นมันแล้วเว้ย FC เนี่ยไม่เป็นแล้วโอ้ยโอ้ยให้ตายเหอะเล่นไวโอลินก็ห่วยแตก โอ้โหหนีเสือปะจระเข้ปะเนี่ยโอ้โอ้หนีมามันจะเจอซอมบี้เจอ monster อีกต่างหากโอ้ทุกคนมันตามเรามาทุกคนมันเอาคาตานะอันใหญ่ยาวมาฆ่าเราอีกแล้วโอ้โอ้ไม่ไหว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 ไม่อยากเป็น FC ไม่อยากมีชีวิตอยู่ด้วยไม่อยากเป็นอะไรทั้งนั้นไม่อยากเล่นแล้วเกมอยากออกเกมแล้ว ว้ายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอือ ไม่น่าเลย ไม่น่าเลยจริงๆ ทุกคนหวานต้องทำยังไงถึงจะหนีไปจากมันได้เนี่ยโอ้ยโอ้ย เมื่อกี้มันตีถึงเราได้ไงเนี่ยทุกคนมันอยู่โคตรไกลเลยนะเมื่อกี้มันอยู่โคตรไกลเลยนะเนี่ย ทุกคนไม่รู้หรอกแต่เมื่อกี้มันกำลังสู้กับ skeleton อยู่เพราะงั้นนะคะทุกคนเราวิ่งหนีกันดีกว่าค่ะไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้นะฮะปึ๊บ เดี๋ยวขอว่ายไปอีกเกาะเลยแล้วกันเอ้ยอุ้ยทำไมมันตีด้วยล่ะโอ้เพราะมันมีเฮลิคอปเตอร์ไม้ไผ่นี่เองทุกคนมันเหลือครึ่งหัวใจ เหลือครึ่งหัวใจค่ะ แล้วก็ตายแล้วค่ะทุกคนตายไปแล้วค่ะตายเลยค่ะเมื่อกี้ตายไปเลยค่ะทุกคนงั้นก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะโอ้ยอุ้ยอะไรกันวะเนี่ยทำไมต้องมารุมทำร้ายกันด้วยสำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนค่ะอย่ามาใกล้ฉัน สำหรับคลิปนี้นะทุกคนใครชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe หน่อยนะทุกคนอย่าทำคลิปอะไรคนนี้ไม่บอกได้นะทุกคนเจอกันคลิปหน้าค่ะ See you again เอ้ยไปแล้วเว้ยเจ้าคาตานะหน้าโง่